เดี๋ยวเราจะเข้าไปรับผลิตภัณฑ์นะคะ อันนี้เราก็มารับของที่เซเว่นเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
โอเคครับเชิญครับแต่ว่าทางผมกดเจลล้างมือสแกน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันกับ Ivy Ying-sang อีกแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะวันนี้นะคะไอวี่ก็จะมารีวิวค่ะรีวิวอีกแล้วนะจ๊ะทุกคนวันนี้จะมารีวิวน้ำผึ้งบีสไมล์นะคะตัวนี้นะคะเราสั่งซื้อนะคะ จากเซเว่นนะคะทุกคนสั่งซื้อในอินเทอร์เน็ตเนาะแล้วพอถึงเวลานะคะที่เราจะไปรับนะคะเราก็ไปรับที่เซเว่นได้เลยนะคะง่ายๆนะคะทุกคน ไอวี่ก็ได้มา1กล่องนะคะก็ราคา100กว่าบาทเท่านั้นนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นซองนี้นะคะตอนนี้เพิ่งจะเริ่มมีวางจำหน่ายนะคะประมาณ 22 ถึง 25 บาทนะคะ คุณหาซื้อได้นะที่เซเว่นนะคะทุกคน เราได้มาแล้วค่ะทุกคนขอบคุณในการสั่งซื้อสินค้าจากเรานะคะ ที่เซเว่นช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ24 ชั่วโมงเลยจ้ะทุกคน มาค่ะเดี๋ยวมาแกะดูเลยนะคะไอวี่ก็แกะไว้แล้วแหละนะคะ อันนี้ก็จะเป็น บีสไมล์นะคะเครื่องดื่มน้ำ ผึ้งผสมมะนาวนี่จ้ะทุกคน มาเลยมาเลยเดี๋ยวเรามาชงกินกันดีกว่า มาเลยจ้าอันนี้นะคะก็ เราจะชงแบบร้อนหรือแบบเย็นก็ได้นะคะตัวนี้นะคะเป็นน้ำผึ้งแท้ 100% เลยนะจ๊ะทุกคนแล้วก็มีส่วนผสมของมะนาวสดด้วยนะคะทุกคน มาค่ะเดี๋ยววันนี้ไอวี่จะชงเมนูอะไรนะคะ เดี๋ยวไปชงกับไอวี่นะจ๊ะทุกคนไปเลยจ้ะไปเลย ตัวนี้จะเป็น บีสไมล์ Honey Lemon นะคะ drink นะคะขนาดพกพานะทุกคนใน1กล่องนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด6ซองอยู่ด้านในค่ะเพื่อนๆนี่นะคะว้าว แบบนี้นะคะจะเป็นน้ำผึ้งผสมมะนาวจ้ะทุกคน ช่วงนี้นะคะก็ใช้เสียงบ่อยนะคะเจ็บคอเจ็บคอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชงแบบร้อนกินกันก่อนเลยจ้าน้ำร้อนก็มาพร้อมแล้วเนอะทุกคน เราก็จะมาฉีกซองกันเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีรอยฉีกให้สามารถเปิดได้ง่ายเลยทุกคน อุ๊บนะคะ นี่เลยเทใส่เลยจ้า แก้เจ็บคอได้ดีเลยนะคะเนี่ย น้ำผึ้งมะนาวแบบร้อนนะคะ คือถ้าไม่กินแบบร้อนก็ รอให้สักพักหนึ่งนะคะ ให้อุ่นๆเลยนะคะ ก็ทานได้เลยค่ะ ไอวี่ก็ชงมาแล้วนะคะ ชงแบบร้อนนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันก่อนนะคะทุกคน ชุ่มคอชื่นใจค่ะเพื่อนๆ มีความรู้สึกว่าหอมน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็ หอมมะนาวสดนะคะ พอทานเข้าไปแล้วแบบว่ามีความรู้สึก ตรงคอนี่แบบชุ่มฉ่ำมากเลยอะแบบ หอมอร่อยอะ น้ำผึ้งแท้นะคะ นึกถึงน้ำผึ้ง ผสมมะนาวนะคะ นึกถึง บีสไมล์นะจ๊ะทุกคน ถ้าชอบคลิปวิดีโอของไอวี่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้วีด้วยนะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปจ้า บ๊ายบาย ไปเลยจ้า